สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้ว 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 เข้ามาสวน พฤกษศาสตร์พฤกษาศาสตร์ <laughs> พฤกษาชาติค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ พี่น้องเบิ่งป่าเพก ป่าเพกต้นเพกคือบ้านเฮาล่ะจ้าพี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะ งามคักงามแน่พี่น้องเบิ่งแน่ ตะกี้เป็นเด็กน้อยเคยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ว่าอันนี้เขาเจ้ามาปลูกไว้เด้พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ มาปลูกอยู่ในดงนี่มีเบิดสุอันสุอย่างมีเบิดสุแนวค่ะพี่น้อง ป้าสิพาพี่พาน้องติดตามไปชมเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ มาเบิ่งแน่ วันนี้ก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นเอาบ่เบิ่งย่าจ้าดอกสิให้พาไปเบิ่งทางหน้าเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะเอาตามกันมาจ้า ค่ะมื้อวันเสาร์เขาเจ้าก็พากันมาย่างพุ่น พาลูกพาเต้ามาย่างครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาย่างมาซุ่มน้ำกัน ย่าจ๋ากับมาย่างกับคุณลุงสองคนจ้าพี่น้องจ้า <laughs> แต่ว่าพอหมู่อยู่ในป่านี่ละหลายคนพี่น้อง ได้แล้วได้เห็ดเห็ดว่าแม่นเห็ดต่อสนมันสิแม่นบ่เขียนเข้าไปถามหมู่อยู่ บ่ทันมีผู้ใดเข้ามาบอกอยู่ <laughs> ว่าแม่นเห็ดต่อสนนั่นล่ะเห็นหมู่พวกเพิ่นเก็บเอาอยู่ <laughs> คิดว่า อันก็สิไปต้มเบิ่งลวกใส่เบิ่งเอาข้าวใส่เบิ่งเห็นอัน แม่โซนเพิ่นบอกไว้เนาะคันต้มอันเห็ดละเอาข้าวใส่กันข้าวแดงนั่นอย่ากินเพิ่นว่าคันข้าวบ่แดงมันคือเป็นเห็ดกินได้ว่าซั่น ก็สิไปเฮ็ดคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs> ก็ว่าแม่นเห็ดต่อสนคักๆล่ะเก็บมาแล้วอยู่ในถุงผ้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องจ๋า พาพี่พาน้อง ย่างป่าอ้อมป่านำกันก่อนเนาะ ตามกันมาจ้าพี่น้องจ๋า นะคะพี่น้อง ตามไปนำกันพากันย่าง <laughs> ป่าพุ่นนะมีพี่น้องเขาเจ้ามานำกดนำคือกันจ้าพี่น้องจ้า สิพาไปเบิ่งไปชมเนาะ ป่าบ้านเมืองเขาเจ้าสะอาดเด้พี่น้องเป็นภูเขาเป็นลูกๆเลยเด้ค่ะพี่น้องแต่เขาเจ้าจัดสถานที่ให้ย่างให้ออกกำลังกาย แต่ย่างสวนกันมีแต่เขาเจ้ามาย่างออกกำลังกายมื้อวันหยุดนี่คนหลายจ้าพี่น้องมื้อนี้พอหลายหลายคน แต่ป่านี่ก็มีเห็ดผู้ลางคนเขาเจ้าก็ห่อข้าวมากินจ้าพี่น้องจ้า เอาอาหารมากินแต่พวกย่าจ๋าก็ <laughs> กินแล้ว ได้กล้วยกับได้ขนมนางเล็กมาจ้าพี่น้องคุณลุงกินกล้วย ไว้กินน้ำกินอาหาร <laughs> เพิ่นว่าก็กินอาหาร Äta lunch. <laughs> Det vi ätit också. <laughs> เพิ่นก็มากินอาหารเที่ยงจอดพักนั่งกินอาหารเที่ยงจ้าพี่น้องจ้า ไปเฮาย่างต่อไปทางหน้าเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ Trött eller inga?
Va?
Trött?
Inga trött, nej.
<laughs>
Ingen fara, vi vilar lite också. Vi äter lite, dricka lite.
โอเค
Sen bara till dong till dong.
โอเค
Det är bra.
โอเค
Passa på, väder bra, inte så varmt, inte så kallt, inte så blåsigt.
เออ det är bra.
Perfekt.
มื้อนี้อากาศดีคุณลุงว่า แล้วก็บ่ลมแล้วก็บ่แดดแฮง อากาศพอดีพอดีเลยว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า อันน่ะเนาะพุ่นหมู่เขาเจ้าก็มาหลายคนค่ะพี่น้อง ย่างมานำกัน จ้ะโอเคเนาะค่ะเนาะ ปะปะพาพี่น้องย่าง ตามโคกตามป่าตามเขาลำเนาไพรจ้ะพี่น้องจ๋า มาพี่น้องในป่ามาพ้อแล้วหนองน้ำหนองบัว มาพ้อหนองบัวหม่องเก่าที่เคยมาทุกปีจ้ะพี่น้องป๊าดย่างอ้อมภูอ้อมเขาจนว่าเมื่อยขานั่งพักผ่อนกินน้ำทีนึงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาก็มาพ้อหม่องเก่าจ้า มาตามกันมาว่าสิพาไปไสจ้าโอเคค่ะ
De inte gillar, va? Jo, de gillar den.
Jo, de gillar.
Men den fin på
Den är också.
Men jeg tror at egentlig så jeg tror de tar det ganske med ro, men det er bare hun kommer dit en gang i juli. Og feirer med dem.
Kan man göra det?
Men det er jo hyggelig, da kan vi bare komme dit, og så kan vi ja.
Stopp.
Det er også bra for.